วันนี้วันที่ สิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดพุทธปทีป กรุงลอนดอน แต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆ หิมะได้โปรยปรายลงมา จากด้านนี้เราก็จะเห็นพระอุโบสถวัดพุทธปทีปซึ่งสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ใช้เวลาประมาณเกือบสามปี จึงแล้วเสร็จ แต่วันนี้วันอาทิตย์ก็มีญาติโยมมาถวายภัตตาหารเพล หลังจากถวายภัตตาหารเพลเสร็จแล้วก็จะได้มีกิจกรรมสวดมนต์ ซึ่งจะเริ่มในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ก็ถ่าย เป็นวิดีโอเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นบรรยากาศที่ประเทศอังกฤษในขณะนี้ ซึ่งวันนี้นับว่าเป็นวันที่มีหิมะลงมากที่สุดที่กรุงลอนดอน ส่วนที่ อื่นๆนั้นก็ทราบว่ามีหิมะ ลงหนาพอสมควร หิมะที่กรุงลอนดอนนั้นนะโดยเฉพาะยิ่งๆในเขตวิมเบิลดัน ก็พอ ลงมาแล้วนะก็ไม่ได้เกาะเป็นก้อน ลงมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะละลายไป ตอนนี้ก็มีหลายท่านได้ไปถ่ายรูป ที่หน้าพระอุโบสถในช่วงที่หิมะกำลังลง ขอหยุดการ ถ่ายทำวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ ชม การถ่ายทอด ที่ชมการ ถ่ายวิดีโอในครั้งนี้ขอบคุณครับ